วันนี้นะคะเราจะมีสองหนุ่มคู่ดูโอคู่แรกของเมืองไทยเลยทีเดียวนะคะจะมาครวญเพลงเพราะๆให้กับเราได้ฟังกันแหมไม่ได้ฟังมานานมากเลยนะ ไปฟังพวกเขาร้องกันไหม
อ่ะถ้าคุณพี่คิดถึงขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชิญมาค่ะขอต้อนรับพี่เบิร์ดและพี่ฮาร์ทค่ะ
ลืมแล้วยายเจ้าเอ๋ย ก่อนเราเคยสัญญา จะรักกันไว้ให้มัน แต่ก่อนจะจากกันนั้น โปรดได้ฟัง ฉันสักบ้างเป็นไร คุณเบิร์ดครับ
ฟังนะฟังฉันก่อน โปรดอย่าได้ร้าวรอน อ้อนวอนด้วยหัวใจ เธอรักเขาแล้วใช่ไหม ขวัญใจ ตอบฉันหน่อยคนดี เขา มีดีที่ไหนเธอ เธอจึงละเมอ เพ้อถึงอยู่ร่ำไป โปรดอย่าลืมรักเราที่เคยปักใจ โปรดเห็นใจ ขอจงได้ปราณี ท้องฟ้าวันนี้เงียบเหงา ถึงวันที่เขาจากไป วันคืนแม้นานเท่าไร ฉันยังไม่เคยลืมเลือน หยาดฝนโปรยปรายฉันไม่อาจหมายให้เธอกลับคืนฉันอยากลืมรักทุกวันและทุกคืน รักเคยหวานชื่นไม่อยากจำ
ลาดาดา ลาดาดา
อยากจะลืมใครสักคน เมื่อหยาดฝนพรางพรมพริ้วมา สายน้ำที่ร่วงหล่น ปนเคล้าหยาดน้ำตา กลับไปคิดถึงครา แรกที่เราพบกัน มรสุมที่หาดสีทอง นำเราสองให้ปองรักกัน ฟ้าคำรามเธอกลัว ตัวของเราหนาวสั่น สื่อดวงตาสัมพันธ์ อบอุ่นพลันสองเรา ความรักเราเคยสดชื่น แล้วย้ายแปรเป็นอื่น เหลือแต่ความคืนขมระทมเมื่อลมพายุหอบฝน มา เธอไม่ยอม บอกเหตุผลใดๆปล่อยฉันไว้กลางฝน อยากจะลืม ใครสักคน เมื่อหยาดฝนพรางพรมพริ้วมา สายน้ำที่ร่วงหล่นปนเคล้าหยาดน้ำตา กลับไปคิดถึงครา ที่เธอลาฉันไป ที่เธอลาฉันไป ที่เธอลาฉัน ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทั้งสามทั้งสาม
คิดถึงมากมาก
พี่ม้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
น้องแม่น้องผู้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่คุณแม่บอกนะคะ พี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ทเนี่ยนะคะ เป็นดูโอคู่แรก
เดี๋ยวก่อน
ของประเทศไทย
อย่างที่คุณแม่บอก
เป็นแม่ลูกกัน
ไม่ใช่แม่เขาค่ะ แม่ท่านนี้ค่ะ
เข้าใจละเข้าใจละ
เป็นดูโอกันมากี่ปีแล้วคะ
โอ้
สามสิบ ปีครับ
สามสิบปี
จริง ๆ ก่อนที่จะมาเป็นดูโอเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็นวงมาก่อน
อ๋อเหรอ
มีเบิร์ดมีฮาร์ดมีจ๋ำมีโจ
เออเออใช่ใช่ใช่
ก่อนที่จะเป็น System Four นะ เราเป็นเนี่ยวงเราตั้งชื่อเล่น ๆ ว่า No Manner นะฮะ เบิร์ดเขาบอกว่าเขาดีใจที่เป็นเบิร์ดกับฮาร์ดไม่งั้นทุกวันนี้ต้องเป็นเบิร์ด No Manner
ไร้มารยาท
เออแล้วดูเป็น
เบิร์ดไม่
ตลอด
เบิร์ดนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ย
ไม่เอานะ
พี่อยู่กันมา สามสิบ บางทีอยู่มากกว่าเมียอีกนะคะพี่
อยู่อยู่จนกระทั่งพี่นับเมียเขาได้หมดทุกคนนะ
ขนาดนั้นเนี่ย
ถึงขนาดเอาลูกเมียมาหากินเลย
ลูกด้วยเหรอลูกเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็
กี่คน
เอาเป็นว่าลูกลูกเนี่ยนะฮะผมว่าต้องมากกว่ามือหนึ่ง
มืออ่า
มันต้องมีมือซ้ายมือขวา
จริงเหรอลูกเยอะมากเหรอลูกกี่คนน่ะ
เอ่อประมาณเจ็ดคนครับ
เก้าคน
อ้าว
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกสองอีกสองอีกสองยังไง
เดี๋ยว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 ภรรยาที่บ้านเขาจะเอาเธองอกมาจากไหนอีกแยะสองคนเนี่ยฮะ
หลายหลายครั้งลูกพี่ฮาร์ดเนี่ยนะฮะก็จะโบยไปเป็นลูกพี่
อ๋อเหรอเอาช่วยรับไปซะหน่อย
เจ็ดคนนี่คนแรกอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับ
คนสุดท้อง
ประมาณสักสองขวบ
นี่
ห่างกันมากเลย
เป็นไงล่ะ
เก่งไหม
โอ้โหวันวันๆไม่ทำอะไร
ไม่ทำไม่ทำแล้วทุกวันนี้พี่ฮาร์ดก็ยังไม่หยุดยั้งในการที่จะมีลูกต่อไปด้วยนะคะ พอแล้วเหรอ
ไม่ถ้าบอกว่าคนล่าสุดสอง
พอแล้วเหรอ
เออ
ขวบนี่แอบอึ้งนะ
สงสารสงสารนะ
เออ
สองขวบอ่ะกับคนแรกยี่สิบอ่ะ
เออ นี่เออคิดดูสำหรับพี่เบิร์ดล่ะคะพี่เบิร์ด
โหห่าง
พี่มีภรรยาคนเดียวสุดที่รักพี่อีของพี่แล้วก็ลูกสาวสามคน
อ่านี่ไง เด็ดเด็ด อ่าพอแล้ว
ลูกสาวสามคน
อ๋อ
พอแล้ว
สิบหกสิบสามสิบพอแล้ว
อ๋อ
หยุด
เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตพี่ฮาร์ทมักจะพูดเสมอว่าเบิร์ดกับฮาร์ทศิลปิน
อืม
Family Man
ใช
เออ
ไป่ไหนมาไหนไปกับครอบครัว
ค่ะ
อืม
เบิร์ดมากับลูกน้อยและเมียรัก
อืม
อ่า
พี่ฮาร์ทมาพักกับลูกรักและเมียน้อย
เฮ้ย
Very good
โอ้โหนี่กองกองเริ่ม get กันแล้ว
อ่ะอยู่คบกันมาสามสิบปีอันนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของสองคนเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ใช่ครั้งแรกแต่เป็นครั้งแรกที่ผมกับเบิร์ด organize จัดกันเอง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แล้วก็
คือไม่มีใครจัดให้เราแล้วเหรอคะพี่
ใช่ช่วงนี้หาดูได้ยากมาก
เออ
ทำไมถึงหาด้วยยากครับ
เออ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 
ไม่มีใครจ้าง
เราก็เลยจัดของเราเลย
จัดของเราเองเลย
อ๋อเหรอเออน่าสนใจ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แต่ในการจัดเองเราก็จะสามารถกำหนดหลาย ๆ อย่างได้
อ่า
เช่น guest ที่จะมาเพลง
เอ อ
อืม
ที่จะร้องอะไรต่าง
ควบคุมงบประมาณได้
อืม
ใช่
เพลงไหนแพงเราก็ไม่เอาเพลงนั้นมาร้อง
เออ
ใช่
อะไรอย่างนี้เนาะเออนะ
ก็น่าจะสนุกดีครับเพราะว่าครั้งนี้มี
ค่ะ
Blackhead มี อี วีซี
อ่า
มีบรินมี
โอ้
โอ้โห
แชมป์
อืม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 
แต่เขาไม่ได้มาเล่นแค่เพลงเราแต่เอาเพลงเราเนี่ยไปทำใหม่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่อ่า
ก็จะได้ยินเพลงฝนแบบเป็นแบบร็อกๆหน่อยอะไร
ในแบบของเขา
เอ
ในแบบของ
อ
อ๋อเหรออุ้ยดีอ่ะ
เขา นี่
นี่คือความพิเศษใช่นะ
อันนี้ดีมาก
อ่า
ฮะ
อืม
ไม่ก็จะบอกว่าเพราะว่า ห้า ปีที่แล้วจริงๆก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ไปแล้วทีนึงถูกไหมคะ
อ่า
ใช่
อ่าฮะ
และครั้งนี้นี่คือจะพิเศษกว่าคราวที่แล้วยังไง
ครับ กันนี่แหละฮะพี่ว่าในการที่จะได้มีวงเขามามาทำมา tribute หรือว่า cover เพลงเรา
อ่า
ฮ่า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 
สองเนี่ยคือทางเราเองก็มี inspiration ของเราก็คือ
อืม
อืม
วง Impossible เราก็จะเอาเพลง Impossible มาร้องสามสี่
อืม
ฮะ
เพลง
ค่ะ
รวมทั้งเพลงสากลที่ทำให้เราเป็นเราณวันนี้มาร้องให้ฟังกันด้วย
อืม
เต็มอิ่มอ่ะ
น่าแน่นอน
พี่คะถามจริงอะคอนเสิร์ตพี่จะร้องหรือว่าพูดมากกว่ากันคะ
อืม
คือคอนเสิร์ตพี่เนี่ย
เบิร์ด เบิร์ดร้องพี่ฮาร์ทพูด
เออค่ะ
แบ่งกันคนละสองชั่วโมงจบ
นะฮะ
เออจริงคอนเสิร์ตเขาจะฟังเพลงประมาณหนึ่งประมาณเจ็ดเพลงเท่านั้น
นอกนั้น
นอกนั้น
แสดงว่าน้องแม่นี่เคยไปมาแล้ว
ค่ะ แล้วขอให้ล้างหูทุกคนมาให้ดีเลยนะคะเปิดหูของทุกท่านให้ดีค่ะค่ะรอฟังมุกจากพี่ฮาร์ดนะคะ
อืม เออ อ้าวอยากไปดูแล้วล่ะเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง
ค่ะ
วันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนที่ Impact Arena เมืองทองธานี
อ๋อเล่นรอบบ่ายเลย
ใช่
อืม
เพราะคนดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นที่แบบว่านะ
เอออย่าดึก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 
อ่ะ
อย่าดึกมาก
ตอนนี้แถวหลังๆเต็มหมดแล้วนะครับ
อ๋อทำไมคะ
เพราะแฟนๆเบิร์ดกับฮาร์ทส่วนใหญ่สายตายาว
อ๋อ
ส่วนแถวหน้าๆยังเต็มอยู่ยังว่างอยู่เลยครับ
เชิญครับผม
หน้าๆเหลือเพียบขอให้น้องๆ
รีบจองครับก่อน
อ้าว
วัยรุ่นมาดูกันนะฮะ
ยาวมากเหรออ๋อดูหลังๆเลยยังไงก็เห็น
เอ อ
อ่านี่รุ่นรุ่น
เออ
ของพี่นะโอ้โหกำลังทรัพย์นะเชื่อไหมบัตรแพงพี่จะหมดก่อน
ใช่
อืม
ต้องนั่งหน้าไว้
อ่า
เชิญเชิญ
เพราะว่าหูก็ไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้
ฟังลำโพงจะได้ไกลๆเอออ่ะ
เอามาหน้าลำโพงเลยเออ นะ
Oh, lovely.
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ทมากเลยค่ะที่มาร่วมแซบกับเราในวันนี้ค่ะ
ครับ
อ่าขอบพระคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับพี่ฮาร์ทขอบ
มากค่
ะ
คุณมากครับ
ะ เอาละกันเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปงานเลิศหรูอลังการกันเลยทีเดียวสักครู่ค่ะ